อ่ะกินนี่ด้วย อืมน้องสาวเป็นตัวปัญหาจริงๆเนาะ แล้วไอ้เด็กนั่นมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยฮะ ต้องจับตีก้นซะให้เข็ดเลย
ถ้าจับได้หนูฟาดไม่ยั้งแน่ค่ะ
ดีแล้ว โธ่เอ้ยไซบยอน ยังดีที่มีน้องให้ห่วงคนเดียวดูป้าสิป้าเนอะนะทำแต่งานงกงกงกมาทั้งชีวิตแต่ไอ้ผัวตัวดีดันมีหน้ามาขอนั่งเครื่องบินไปเที่ยวเมืองนอกกับกวนเพื่อนลูกสาวคนดีของป้าก็ดีแต่ไถเงินไถเงิน แล้วดูโน่นนะไอ้ลูกชายตัวดีมันซื้อบัตรละครเวทีนั่นอย่างแพงเพื่อหวังว่าจะไปดูกับแฟนมันแต่ถูกปฏิเสธหรือยังไงนี่แหละก็เลยเอาบัตรมาให้ป้าพอป้ารู้เข้าก็เสียความรู้สึกสิก็เลยคืนมัน
แล้วทำไมผู้จัดการไปดูกับแฟนไม่ได้ล่ะ
ป้าจะไปรู้ได้ยังไงกันเล่า
โอ้ยบัตรละครเวทีเรื่องนี้ต้องแพงยับแน่เลย
ก็แพงอะสิเหมือนเอาเงินไปโยนทิ้งหนูไม่รู้หรอกว่าในใจของป้ามันเดือดแค่ไหนมันเดือดซะจนเข้าซาวน่าไม่ร้อนแล้วอะ <laughs> ก็ร้อนอยู่นั่นแหละ <laughs> นี่จะขอให้หนูกลับไปทำงานถ้าหายดีนะทำไมถึงมีแผลที่แขนล่ะ
อ่า เพราะไม่เชื่อฟังหมอนะคะ อ่าว่าแต่ผู้จัดการไม่ได้เล่าเรื่องของหนูเหรอคะ
ก็พูดถึงตลอดนั่นแหละย้ำอยู่ตลอดว่าหนูต้องพักฟื้นอีกสักหน่อยนึง
อ๋อ <laughs>
โอ้ยคนที่ซาวน่าไม่สวยเท่าหนูสักคน คนส่วนใหญ่เวลามาซาวน่าสภาพดูไม่ได้ทั้งนั้นแหละ <laughs> แสดงว่าพื้นฐานเป็นคนสวยเนอะเซบยอนเนอะสู้ๆเซบยอน <laughs>
สู้ๆค่ะ สู้ๆ
เยี่ยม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 
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ